เอาละครับ วันนี้นี่ผมอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับเรียกได้ว่าเขามีชื่อหลายชื่อมากนะแต่ที่ผมเห็นล่าสุดมาก็คือ พี่ เสกอ๋อนั่นเองนะครับผม
สวัสดีครับผมดีเจเสกอ๋อเองครับ
เออเสกอ๋อมาจากไหนเนี่ย
ไม่คือ <laughs> ไม่คุณนะเอามาจากไหนก่อนดีกว่า
อ๋อผมโพสต์ teaser ว่าคลิปนี้จะมีคุณมา featuring ด้วยเขาก็บอกพี่มันใหญ่เลยว่าพี่เสกอ๋อ Xegor นี่ได้ติดตามเนื้อเรื่องของลีกในช่วงหลังๆมาไหมอินบ้างหรือเปล่าดีกว่าประมาณนั้นโดยรวม
อืมผมอ่านแค่บางเรื่องผมอ่านแค่ต้องเรียกต้องเรียกว่าคือผมไม่ได้มีเวลาอ่านทุกเรื่องเอาจริงๆนะเอาจริงๆ Viego เนี่ยผมไม่ได้ติดตามขนาดนั้นเออแต่พอผมมาผมมาเห็นตัวละครแล้วผมก็แบบเฮ้ยเอาเอาแบบตอนแรกนะผมเห็นตัวละครแล้วแบบทำไมมันพังร็อกจังวะใช่ปะ
อืม <laughs> ขอบตาดำๆ
<laughs> เออ
ตัวบางๆฮะ
โอเคคือมันสำหรับเด็กผู้ชายมันดูเท่เว้ย แล้วผมก็ไปอ่านไปลองหาแบบข้อมูลอ่านเนื้อเรื่องดูแล้วผมก็รู้สึกว่าความเท่แม่งลดลงไป มันก็ดันอารมณ์แบบทำให้ ประเทศชาติล่มจมด้วยอะไรประมาณนั้นเลยเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบแม่งละครอะละครแบบละครก่อนนอนเด็กอะว่าแบบอย่าทำแบบนี้นะหนูๆแบบแบบไม่ดีนะหนูๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวอย่างที่แย่ Viego คือตัวอย่างที่แย่
อ๋อนี่แหละผมก็เลยเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้คุณต้องมาอยู่ในคลิปผม เพราะว่าคุณเป็นคนพากย์แชมป์สปอตไลท์ตัวนี้ Viego เอง แล้วผมก็รู้ว่าคุณน่าจะเข้าใจภาษาอังกฤษที่เขาพูด
ขอนิดหนึ่งได้ป่ะ
<laughs>
การการพากย์เช Viego Champion Spotlight
เออ
ห้านาทีครึ่งเนี่ยไม่เป็นอะไรที่ยาวนานมากสปอตไลท์ต้องกระชับต้องสั้นลงต้องไม่ยืดเยื้อเกินไป Viego แม่งยืดเยื้อแบบแบบเวิร์นเวอร์แบบ Viego อย่างงู้น Viego อย่างงี้ Viego เป็นใหญ่อย่างงี้ไม่ Viego แม่งซื้ออะไรออดไปแล้วเหรอวะจริงๆเหรอ
นี่แหละ นี่คือความอินของคุณนะผมก็เลยอยากจะให้คุณมามาอยู่กับ Viego ไอ้ <laughs> ยผมมีประโยคมีประโยคแรกที่ผมจะให้คุณฟัง คุณก็ลองแปลให้คุณผู้ชมดูว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่
The Shadow Isles are just the beginning.
เฮ้ยประโยคนี้นี่อ่ะผมให้คุณแปลก่อนลองอ่านก่อนแล้วก็ลองแปลว่ามันแปลว่าอะไร ง่ายๆ
ง่ายๆเลยคือ Shadow Isles เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นผมค่อนข้างผมว่ามันชัดเจนอยู่นะถ้าเกิดว่าใครใครที่ดูแชมเปี้ยน อ่าแชมเปี้ยนอัปเดตของของ Riot ในช่วงต้นปีอะที่เป็น season start update อะถ้าถ้าในเชิงพาณิชย์นะก็คือทำเพื่อโปรโมท Ruined King
เกมใหม่แหละ <laughs> เออ
เออทำเพื่อโปรโมทเกมใหม่แหละซึ่ง make sense
ประโยคต่อไปดีกว่า อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อแชมเปี้ยนและหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่แบบแอบซ่อนอยู่ในบทพูดของ Viego
Ur-Demon, when all life ends, you will return to your slumber.
Fiddlesticks เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเคยอ่านเนื้อเรื่องเขามาเนี่ยคือมันคือปีศาจตัว Fiddle เนี่ยก็คือมันบอกว่า your demon your demon นั่นคือปีศาจที่เป็นแบบต้นตอของ Fiddle เนี่ยก็คือมันก็บอกว่าถ้าเกิดว่าชีวิตทั้งหมดบนโลกเนี้ย มันมันสูญสิ้นไปแล้วอ่ะคือมันก็ไม่มีความกลัวเหลืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ถือว่า make sense นะแต่ว่าที่ผมแปลกใจคืออ่าจริงๆตำนานฟิดเดิลมันก็เหมือนจะอยู่ในอะไรนะทวีปวาโดแลนด์ป่ะที่แบบมันมีเมืองที่เรารู้จักกันอยู่แล้วอะอะไรเงี้ยเรื่องตำนานปีศาจความกลัวอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจว่าทำไม Viego ถึงรู้จักตำนานของฟิดเดิลได้ ดังนะฟิดเดิลสติ๊กแบบตำนานเรื่องราวปีศาจของฟิดเดิลเอง ดังไปถึง Viego รู้เลยประมาณนั้น ตัวต่อไปนะครับ อันนี้คือเฮคาริมนั่นเองนะครับ ฟังกันเลย
For all your ambition, Hecarim, this is what you are reduced to.
เอาตนะปัดผมก่อน
เอ้ยเอ้ย
ผมผมพยายามผมพยายามปัดผมให้มันดูแบบธรรมชาติที่สุดตอนนี้มีปัญหามากโอเค
นี่คุณต้องให้คอนเทนต์กับคนดู ไม่ใช่ป่ะ
เอาโอเคโอเค <laughs> อ่า for your ambition เนี่ยคือมันคือความทะเยอทะยานเนี่ยคือเฮคาริมเนี่ยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะคือแม่งเลวมากเลยเว้ยคือทำตามคำสั่งของ Viego แบบได้สบายๆอ่ะไม่ว่ามันจะแบบไม่ไม่มีเหตุไม่มีผลแค่ไหนอ่ะท่อนหลังที่เขียนว่า this is what you are reduced to ก็คือแบบด้วยความความที่แบบทะเยอทะยานมากขนาดเนี้ยเฮคาริมแบบเนี่ยคือคือแบบสุดท้ายคือก็เหลือมึงก็เหลืออยู่แค่นี้อะไรประมาณนั้น
คนต่อไปครับผม อิลาวี
Your god could not stop me before, Sea Priestess. Do not challenge me again.
เขาบอกว่า your God could not stop me before ก็คืออ่าพระเจ้าพระเจ้าของเธอเนี่ยก่อนหน้านี้ก็หยุดฉันไม่ได้นะเอ่อ Sea Sea Priestess ก็คือแบบนักบวชนักบวชนักบวชหญิงแห่งท้องทะเลใช่ป่ะ
อืม
Do not challenge me again ก็คือแบบอย่ามาอย่ามาแหยมกับฉันอีกอ่ะมันเหมือนจะบอกว่ามันเคยตบนากาเคโบรอสมาแล้วหนึ่งรอบคือคือตอนแรกก็แบบอีหยังวะอีลาอีมันเกี่ยวอะไรด้วยแต่ถ้าใครไปดู trailer ของ Ruined King เวอร์ชันเกมคอนโซลครับก็จะเห็นว่าอ๋อตอนนี้เขาอยากเติมอีลาอีเข้ามาอยู่ในนั้นด้วย
นี่นี่เอง คาลิสตาโอ้ยคนนี้นี่ค่อนข้างที่จะดราม่ามากเลยครับ
You will never have your vengeance, Kalista. Never.
เธอจะไม่มีวันได้แก้แค้นคาริสตาไม่มีวัน
อืม
ก็คือคาริสตาแค้นอะไรอ่าไปอ่านในเรื่องมาอีกก็คือคนที่ฆ่าคาริสตาหอกที่ปักอยู่ข้างหลังเนี่ยคือหอกของของม้าตอนที่ตอนที่ไปบุกเอ่อ Blessed Isle เนี่ยคือคาริสตาเป็นคนที่ไปเจอนะคา
เออ เป็นคนดีแล้วกันนะ
ริสตา
เป็นคนดีอ่ะ
เป็นคนดีคาริสตาคือคนดีเลยคาริสตาไปเจอวิธีที่จะช่วยช่วยอ่าอีโซก็คือไปไปเจอ
อืม
Blessed Isle มาอุตส่าห์แบบข้ามน้ำข้ามทะเลไม่รู้มันไปเจอ
อืม
Blessed Isle ได้ยังไง
นั่นดิ
ยะท่ามันอยู่ไกลชิบเป่งเลยอะไม่รู้อาจจะไตรอ่าเขาเรียกว่าอะไรไตรกีฬาป่ะไตรกีฬา
ไตรกีฬาไตรกีฬา
<laughs> วิ่งไปขี่จักรยานกระโดดกระโดดเหย่งเหย่ง passive คาริสตามาจากไตรกีฬาแหละ
เอ้ยใช่อะเออว่ะ make sense อยู่
คาริสตาเดินทางเก่งไงก็เลยแบบกระโดดหยอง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 กระโดดไป
ก็
Blessed Isle แล้วก็ไปเจอบ่อน้ำแล้วก็เฮ้ย
เออ
Viego brother yo ท่าน king ไม่ใช่ brother yo king เราไปเจอบ่อน้ำมาด้วยแหละแล้ววีโก้ก็บอกไหนบ่อน้ำที่ไหนยกทัพไปให้คาริมก็พาไปชู้พาไปจนข้ามน้ำข้ามทะเลไปทั้งกองทัพเลยไปถึงปุ๊บ
อืม อืม
เอ่อเบสไอโอบอกไม่ได้ไม่ได้ you บ่อน้ำของเราเราใช้อาบน้ำกันประจำอะไรอย่างงี้ you จะมา you จะมาเปิดเปื้อนไม่ได้เด็ดขาดมันศักดิ์สิทธิ์มากคาริสตาก็อืมเราเราไม่ควรจะไปก้าวก่ายเขานะคือคือเขาก็
อืม
make sense แหละอะไรอย่างงี้คือมันก็ของของเขาอะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เรา
อืม
เอ่อ Viego บอกไม่
กูจะบุกเว้ย
ไม่อยากเข้าฉันจะเข้าไปทำหน้าที่ของเราช่วยโลกใบนี้ไว้แล้วเฮคาริมก็บอกเดี๋ยวจัดให้เอง Viego แล้วตอนที่คาริสตาหันหลังอยู่ไม่รู้หันหลังท่าไหนหรือว่าตอนไหนนะเห็นมันนึกภาพไม่ออกเหมือนกันเฮคาริมอาจจะแบบคาริสตาดูนู่นสินกนางแอ่นคาริสตาก็หันไปเฮคาริมก็ชวกเสียบหอกแม่งเลย
เสียบ คนต่อไป คาทัสนั่นเอง
Sing, Karthus, sing of all that must be lost, and she who must be found.
คืออันนี้เดี๋ยวผมแปลให้แล้วกันแต่ว่าผมไม่ได้ <coughs> ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เชี่ยวแล้วกันเรื่องเรื่องคาทัสอาจจะให้คุณ Robert Chase เอ่อ of all that must be lost ก็คือแบบสิ่งที่มันแบบแบบหายไปแล้วก็เอ่ออะไรวะสิ่งที่มันต้องหายไปอ่ะร้องเพลงให้แบบเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนขจัดอะไรสักอย่างให้หายไปปะแล้วก็ and she who must be found ก็คือร้องให้ร้องเพื่อให้เอ่ออีโซเนี่ยกลับมา
ได้เลยคาทัสเหมือนเป็นยมทูตคนหนึ่งที่จะหาวิญญาณคนตายด้วยการใช้การร้องเพลงแทนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้วิญญาณได้ยินเสียงเพลงแล้วก็บินไปหาที่ Shadow Isle นั่นเองอ่ะต่อไปครับคินเดรดครับผม
Answer for your crimes, Death! Answer me!
Answer นี่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคำตอบมานะอะไรอย่างนี้
อืม
Answer for your crime ก็คือแบบจนจนชดใช้อารมณ์แบบชดใช้ความผิดที่แกทำซะ
อืม
ความตายเอ่อ Kindred มันคือความตายก็คือมันคือตัวแทนของคำว่า death ของของในโลกรุนเทล่านี้
อืม
แล้วสิ่งที่พรากพระราชินีไปก็คือความตายนั่นเองก็คือ death itself ก็คือ Kindred
Go on then, tree. Defeat me if you can. It will never restore the Isles.
เอาเลยเจ้าต้นไม้จัดการใช่เลยถ้าคิดว่าทำได้แต่ว่ามันจะไม่มีวันคือพอพอทำเสร็จแล้วอ่ะยังไงเกาะมันก็ไม่กลับมาหรอกคือเมาไคมันก็คือเหมือนกับเป็นต้นไม้โลกของเกาะเป็นสิ่งที่โดนโดน ruination ไปด้วยอ่ะโดนการล่มสลายไปด้วยในตอนนั้นอ่ะโดนเวทมนต์ที่มันแบบทำให้เปลี่ยนเกาะให้เป็นอย่างนี้เมาไคก็เลยเหมือนกับแบบเหมือนกับเป็นแบบสิ่งที่หลงเหลืออยู่ละกัน
อืม คนต่อไปครับโอ้โหเซนน่านี่คือเป็นนางเอกของซีซั่นนี้เลยมั้งนะครับ
Why, Isolde? Why do you hide your face from me?
เออผมอยากให้คุณพูดประโยคนี้มากเลย
Why Iso? Why do you hide your face from me? ทำไมล่ะอีโซหลบหน้ากันทำไม ถ้าถ้าดูถ้าดูจากในในใน cinematic อ่ะก็เหมือนจะเข้าใจได้ว่าวิญญาณของอีโซอ่ะอยู่ในเซนนาตีความได้ประมาณนั้น ซึ่งจะถูกไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่รู้ แล้วยิ่งมีประโยคนี้มาด้วยอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ้ยมันใช่ชัวร์
เทรชโอ้โหตัวนี้ผมชอบมากเลย
Your treachery does not surprise me, Thresh. Only that you believed you'd win.
ผมว่าไอตัวละครที่แบบแนวบ้าพลังแบบไมคาริมเทรชมันดูเท่นะเวลาเล่นในเกมอะ
มันมันมีมันมี ambition อ่ะมันมันเขาเรียกว่ามันมีความทะเยอทะยานของมันอ่ะ
เออ
มันมันรู้มันมั่นใจมันมั่นใจตัวละครที่มีความมั่นใจอ่ะมันดู มันดูแบบน่าเล่นเว้ยการการทรยศของเจ้าเนี่ยมันมันไม่ได้ทำให้ฉันแปลกใจหรอกนะเทรชเพราะว่าแก แกคิดว่าแกชนะเท่านั้นแหละ
ก็ตามที่ Xegor บอกตอนแรกคือเขาก็มีแรงขับเคลื่อนทะเยอทะยานที่จะเหนือกว่าคนอื่นอ่ะประมาณนั้นอ่ะเป็นคนเดียวเลยแล้วกันที่อ่ะ Viego มาเหรอเพื่อนไปเปิดทางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เปิดให้ลงไปเลยอ่ะแค่นั้นแหละ
คือพอไปถึงเกาะแล้วอ่ะเอาละไม่ให้เข้าไปไม่ให้ไม่ให้เข้าใช่ไหมฆ่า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 แต่พอไปถึงข้างหน้าปุ๊บ
อืม
เจอครับพี่
ตัวนี้ครับ Vladimir ที่ทุกคนบอกว่ามันคือลุงของ Viego
Hello, Uncle. I'm surprised you haven't been torn apart by an angry mob.
สวัสดีท่านลุง ฉัน ฉันรู้สึกประหลาดใจแล้วเนี่ยที่ยังไม่โดน Angry Mob กระทืบ
<laughs>
Angry Mob ไปที่นี้คืออะไรครับคุณคุณโรเบิร์ตอันนี้ผมไม่แน่ใจเนื้อเรื่องของ Vladimir เหมือนกัน
มันมีข่าวลือว่า Vladimir เนี่ยคือเป็นแวมไพร์อะไรอย่างนี้แต่ก่อนมันก็จะแบบมีพวกแบบพวกล่าแม่มดพวกล่าแวมไพร์อะไรอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบอ๋อแปลกใจจังที่ยังไม่โดนพวกคนประท้วงเนี่ยกระทืบตายหรือว่าโดนล่าประมาณนั้นเอาจริงๆตอนแรกผมก็แปลกใจเหมือนกันทำไมทำไมอยู่ๆถึงปลั๊ก Vladimir ให้กลายเป็นลุงของ Viego เฉยเลย <laughs> งงไหมตอนแรก
ตัวละครมันก็มี feel แบบคล้ายๆกันอยู่นะ
อืม
คือมันมันน่าจะมาจากวงเดียวกันได้อะ
<laughs> วงเดียวกันนะวงตระกูลหรือว่าแบบวงดนตรี
วงดนตรี
<laughs> แต่พอไปอ่านมามันก็โอเค make sense อยู่นะเพราะว่าถ้าพูดตรงๆพ่อของ Vladimir นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นกษัตริย์คนแรกของเกาะนั้นหรือเปล่าของอาณาจักรนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นคนต่อไปครับผมยอริก
Ah, the monk from the waters. And someone else. Isolde?
อ่านักบวชจากอ่าหนองน้ำ
<laughs> เขาน่าจะสื่อถึงไอ้เกาะนั่นแหละหนองน้ำเฉย
ว่า เอ๊ะมีใครคนหนึ่งนั่นอิซูเหรอถ้าใครเล่นยอริกเนี่ยก็จะรู้ว่า ulti เนี่ยมันมันเรียก Maiden of the Mist ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีเซนนาเนื้อตัวละครที่ชื่อเซนนาโผล่มาเนี่ยทุกคนก็คงเข้าใจแล้วล่ะว่ามันคืออิโซ
<laughs> จริง
Viego เนี่ยน่าจะหลอนนึกภาพ Viego เดินทางไปตามลุนเทล่าเห็นใครผู้หญิงคนไหนมีเงาสีดำๆเขียวๆโอ๊ยอิโซ
เออฮาวะ
เจอคาม่าเดินไปเจอคาม่าที่เอเอีโซ
ไฮโซ
อีโซอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็เลยกลายเป็น rune คาม่า
เออว่ะเออเฮ้ยเราข้ามหมวดดีกว่าเมื่อกี้นี่เราเป็นในช่วงการเจอกันครั้งแรกในเกมส่วนหมวดนี้จะเป็นการที่แบบฆ่าตัวนั้นแล้วนะจะมีการ interact หรือว่าการพูดจาอะไรต่อจาก Viego มาฟังกันนะครับเริ่มจากเฮคาริมครับผม
In death as in life, Hecarim, you will fight only for me.
ไม่ว่าจะอยู่ในความตายหรือว่าตอนมีชีวิตอยู่เฮคาริมก็จะต้องมาสู้เคียงข้างฉันเท่านั้นนึกภาพแบบ Viego ขี่เฮคาริมอะแล้วก็มีแล้วก็มีเพลงขึ้นมา Look at my horse my horse is amazing
ข้ามไปคนต่อไปดีกว่าคาริต้าครับผม
You never believed in my rule, Kalista, and now this is your fate.
ประโยคนี้บอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยไม่เคยเชื่อในวิธีการปกครองของฉันเลยคาลิสตา และนี่แหละคือชะตาของเจ้า อารมณ์แบบว่าเหยียบซ้ำอีกอะก็คือฆ่าเสร็จแล้วก็แบบนี่แหละก็ไม่เชื่อไม่มามามาคัดค้านการบุก
อืม
Bless Isle ของฉันเองก็ต้องโดนฆ่าต้องโดนแทงหลังแล้วก็ยังต้องโดนกูฆ่าอีกอะไรประมาณนี้
ตอนต่อไปอีกแล้วครับเซนน่าโอ้โหอีกแล้วครับ
Isolde, I could not see myself in your eyes.
อืม
อันนี้อันนี้เหมือนกับว่าให้โรเบิร์ตดีกว่าผม
เอ้ยทำไมอ่ะออกจะเป็นแบบเนื้อเรื่องโรแมนติกเหมือน Viego มองเข้าไปในตาของเซนน่าไอของอีโซแล้วกันนะเขาได้ง่ายนะครับแล้วก็เหมือนมองว่าอีโซไม่รัก Viego แล้วประมาณนั้นครับนี่คือความหมายนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอไอที่ไม่ที่มองไม่เห็นตัวเอง ในตาของอีโซเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะอีโซเขาเขาอยู่ฝั่งเซนน่าหรือเปล่า
So angry, Uncle. It was one unanswered letter a thousand years ago.
ทำไมเขาพูดกับลุงเขาแบบ เอ่อมีอารมณ์ใส่อารมณ์จังเลยนะ
อ่าเป็นอารมณ์แบบไม่ใช่อารมณ์โกรธนะอารมณ์กวนส้นตีนอะทำไมโกรธจังเลยท่านลุงมัน มันเป็นแค่จดหมายที่แบบไม่มีใครตอบเมื่อ พันกว่าปีที่แล้วเท่านั้นเอง
ประมาณว่าพ่อ Vladimir เนี่ยก็เป็นกษัตริย์แหละที่เหมือนแลกลูกกับตัวเองให้กับปีศาจดาคินน่ะเพื่อไม่ให้ดาคินมันมาบุกเมืองตัวเองใช่ไหม Vladimir ก็เหมือนกับเป็นเป็นตัวประกันแหละที่ถูกส่งไปให้ดาคินเลี้ยงดูมีวันหนึ่งก็แบบว่าคิดถึงอะคิดถึงอาณาจักรเก่าคิดถึงครอบครัวอะไรประมาณนั้นแต่ไม่มีใครสนใจเลยเพราะว่าเหมือนราชาเขาก็มอง Vladimir ว่าเป็นแค่ตัวประกันอะไรงั้นน่ะตัวต่อไปครับสุดท้ายก็คือยอริก
Isolde, I know it is you. Show yourself to me.
อันนี้เขาเรียกว่ายังไม่จบนะ ยังยังไม่หมดอีกเหรอมึงเนี่ย Viego
ก็คือก็คือแปลว่าอีโซ ฉันรู้นะว่า เธออยู่ในนั้น
ออกมาสิแสดงตัวมาสิ
คือหลอนน่ะหลอนน่ะแล้วคือเหมือนว่ามันจำมันจำอะไรได้บ้างเนี่ย Viego เนี่ย
ใช่เลยแล้วก็ก็เลยส่งมาถึงประโยคสุดท้ายนะครับ
I remember her sinking beneath the waters. And then, and then...
ก็คือจำได้จำได้ในตอนที่เธอเนี่ยจมลงไปในน้ำ แล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้น
อะไรล่ะ
แล้วก็ไม่พูดอะไรต่อ ก็คือไม่พูดอาจจะจำได้ก็ได้นะแต่ว่าพยายามที่จะลืม แบบหลอกตัวเองอะ
โอ้โหโอ้โหนั่นมันก็ดราม่าเกินไปอ่ะเกินเบอร์ไปมั้ง
เพราะถ้าใครถ้าใครไปอ่านเนื้อเรื่องมาก็คือคนที่แทงก็คือก็คืออีโซเอง
Xegor คิดไงถ้าเกิดว่าเอ่อ Viego เนี่ยมันรู้ความลับหรือว่ารู้ว่าจริงๆแล้วอีโซนคือคนที่แทงมันจะมีโอกาสที่จะเป็นอีเวนต์หรือว่าที่จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากจุดจุดนี้ไหม
ผมว่ามันก็คงเหมือนแบบตอนจบของเคดราม่าห่วยๆอ่ะที่แบบ บิวมาแทบตายอ่ะแล้วก็แบบจบที่ว่าแบบอ๋อ เธอเป็นคนฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่สนหรอก <laughs>
จบแล้ว
จบถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟัง คำพูดคำจาที่ <laughs> ที่ติดตลกแบบนี้ครับผมก็สามารถไปติดตามผมได้ในช่อง YouTube Xegor แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะได้ความมันแบบสดๆร้อนๆทุกๆวันเกือบทุกวันแล้วกันนะครับผม stream ที่ Twitch นะครับผม twitch dot tv slash alsegor หนึ่ง
โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม Robert Chase ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย